ได้เวลาหมดไฟต้องเรียนเหตุนะฮะ สารสกัดธรรมชาติด้วยตัวเอง ได้เวลายิงแล้ว ได้เวลายิงศัตรูไปไหนของมันวะ มันวิ่งไวมากเลย ยิงมันไม่ทันเลยเดี๋ยวมันก็มา อ่ะนะ โอ้โห โอ้โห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 ยิงแบบสะใจ สะใจที่โกมาก มันมาจากไหนอีก ไม่เห็นศัตรูเลยโอ้อยู่นี่ไอ้นี่อยู่นี่นี่ กระสุนเราหมดหรือเปล่า อืมแล้วกระสุน อ๋อเดินไปไงวะ อืม ไป อ่า ได้กระสุนเพิ่มมา ระยะไกล โฆษณาอีกกำลังยิงมันๆเลยนะครับ ขออนุญาตไปขี้กันนะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับ ตัวนอนตัวนอนตัวนอน ตัวนอนมหัศจรรย์ ดาวน์โหลด no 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 ไอ้ต้องการเล่นเกมยิงก่อน ถัดไป reload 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 โอ้โหโอ้โหยิงรัวยิงรัว ยิงรัวอะไรเนี่ยอันตมายังไม่ได้กดเลยยิงก่อนละ ค้างหรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ยิงค้างครับ ใครอยู่ใกล้ตายแล้วครับ บ้าข้างใส่โป๊ไปครับปืนลั่นนะฮะ ปืนลั่นครับ เพราะปืนมันลั่นไปเอง มันลั่นไหม เพราะปืนมันลั่นไปเอง พวกเดียวกันนะฮะยิงไม่ได้